อ่าอย่าลืมนะครับก่อนวิดีโอจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับ ถ้าคุณไม่กดคุณจะโดน Phoenix เอ็ม ห้าสิบสี่ drop ใส่บ้านของคุณนะครับฮ่าล้อเล่นนะครับ ขอบคุณครับผม เอาแล้วครับ สวัสดีครับมินอสาวแสวันนี้เรากลับมาเล่นอ่าไม่ใช่ War Thunder แต่เราจะมาเล่นเกม Build Sim กันแตกแตกต่างกันนิดหน่อย ปกติผมจะชอบเล่นพวกเกมอะไรนะ พวกไอ้พวก War Thunder หรือพวก Roblox อะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าอันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์อะไรแปลกๆนิดหน่อย วันนี้จะเป็น sorry คิสเลติดคอไปสบาย วันนี้จะมาเล่นในวันนี้ Microsoft Flight Sim มาวันนี้เราจะมาบิน Super Hornet กันนะครับผม เอฟ สิบแปด Super Hornet จาก Movie Top Gun ที่ทุกคนรู้อยู่ว่าคือบินอะไรนะคือบินสุดโหด แต่มันไม่สองไม่ใช่สองที่นั่ง อันนี้มันเป็นของพีทมิเชลนะครับผม แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็เราอยู่ใน อ่า ซี วี เอ็น หกสิบเก้า อ่า Dwight Eisenhower นะครับผม แต่ว่าวันนี้เราจะมี flight plan ไปบินไปถึงญี่ปุ่นนะครับผม สนามบินนาริตะญี่ปุ่น จากอ่าแปซิฟิกทะเลไปถึงนาริถึงนาริตะก็ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่านะครับผม ผมก็อัดขี้แตกขี้แตน <laughs> แล้วก็นั่นแหละ เดี๋ยวผม skip ไอ้พันนี้ดีกว่า ว่าเราเปิดเครื่อง เพราะว่ามันใช้เวลานานแป๊บนึงนะครับผม อ่าหลังหลังเราสตาร์ทเครื่องยนต์ทุกอย่าง ปุ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วก็นั่นแหละ แล้วก็เตรียมตัวจะ take off เข้า catapult เพราะว่ามันก็มีคนยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว แต่ว่าก็ต้องปรับ nose steering wheel ก่อนอย่างนั้นเราบังคับ บังคับ อ่า ไอ้ยอไอ้ล้อหน้าข้างหน้าข้างหน้าไปได้ หางเสือข้างหน้าไปถึงเออเรียกกัน เอาเบรก เบรกออกปุ๊บ แล้วก็ thrust ไปนิดนึง ไป อ๋อ ผมเบรก on อยู่ ไป แล้วก็ไป ไปแค่พูดกันเถอะ เกมนี้ผมชอบเล่นนะ บางทีมากกว่า War Thunder เกมนี้มันก็แบบ mix สไตล์แบบ feeling แบบ ดี ซี เอส ดี แต่ว่าเกมนี้จะจะ มันจะไม่ใช้แบบสไตล์แบบว่าเหมือน ดี ซี เอส นะ แบบว่าใช้อาวุธหรืออะไรแบบนั้น เกมนี้จะเป็นแบบ pure แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบว่าบินสนุกสนุกโชว์โชว์เฉยๆแล้วก็เครื่องบิน detail ถือว่าดีมากนะ เกมนี้ มาบอกให้เรากางปีก โอเคกางปีกแป๊บหนึ่งกางปีกปุ๊บอ๋อกางปีกเข้า position นั่นแหละผมบอกว่าบางทีผมก็ชอบเล่นเกมนี้มากกว่า War Thunder เพราะว่าบางทีแบบ War Thunder มันไม่มีแบบ vapor effect นะแบบว่ามีควันออกจากปีกหรืออะไรแบบนั้น คือผมรออันนั้นอยู่ในที่เขา War Thunder นะครับผม แต่ว่าเกมนี้มันก็แบบเหมือนที่บอกไปตอนแรกมันก็สไตล์แบบ ดี ซี เอส นะครับผม แต่ว่ามันเสียดายมันไม่ใช่แบบว่ามีอาวุธแค่นั้นเอง เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมเด็กนะ มันในพันนี้ไม่ได้ มันเป็นเกมเด็กเลยมันมีอาวุธไม่ได้แต่ว่ามันใส่ mod ได้อยู่นะ ใส่อาวุธใต้ล่างแต่ยิงไม่ได้ แต่ว่ามันมีให้ซื้ออยู่ว่า in game ว่าเอ้ยคุณอยากซื้อ flare flare หรือ smoke ไปอีกคุณก็ซื้อใน in game แต่มันไม่ใช่แบบแพงอะไรเหมือน ดี ซี เอส นะ แต่เกมนี้ก็จะทำจาก <coughs> สวัสดีผมไม่สบายในขึ้นห้านะนั่นแหละเลยเกมนี้มันจะแบบว่าไอมาจากสไตล์แบบ Google Earth Map นะมันเอาทั้ง map นะเลยเกมนี้มันจะใหญ่ประมาณ หนึ่งร้อยกับสาม สองร้อยกิกะไบต์อะประมาณนั้นเกมนี้ แล้วคุณต้องมีคอม beefy beefy พี ซี นะถึงจะเล่นได้ แล้วก็โอเค เราเตรียมตัว take off กัน เขารู้สึกเขาวันนี้ให้ละ อ่ะ เริ่มต้นผมเล่นใน controller เลย ถ้าผมบินยิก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 ก็นั่นแหละขอโทษด้วย มึงไม่มีไฟเลยวะ เปิด full afterburner ไป แล้วก็เปิด แล้วก็ landing gear ขึ้น ไป เราไปนาริตาญี่ปุ่นสนามบินกัน แล้วก็เพื่อจะ take off from Dwight Eisenhower นะครับผม แล้วก็ map มันให้บอกให้เราบินไปทาง โอเค west นั่นหมาย north ไปเนี่ย แต่ว่าเช็คแรกเราต้องปีนก่อน แล้วก็ค่อยไป west หมายถึงทุย north นั่นแหละเหมือนที่บอกไปว่าเกมนี้ผมมันก็สไตล์มันก็คล้ายกับ ดี ซี เอส แต่ว่าเกมนี้ความแตกต่างคือ scenery แล้วก็ ดี ซี เอส มันเป็น map นะ คุณต้องเข้าไปแล้วก็join lobby แต่เกมนี้มันเอาทั้ง map มา ทั้ง map มาเล่นนะ แล้วคุณก็เอ้ยเล่นแบบทั้ง map สบายๆชิวๆเลยอะ แล้วเกมนี้มันก็เล่น multiplayer ออนไลน์ได้ แล้วก็ทำ air refueling ได้ แล้วก็ทำ air show ก็ได้ ถือว่าสนุกมากเกมนี้ แต่ว่าข้อเสียกับข้อดีก็มันก็เปรียบเทียบกับ ดี ซี เอส กันไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่า ดี ซี เอส มันเป็นกับ Milsim แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนเกมนี้เป็นแบบว่าเกมแบบว่าอะไรนะ เป็นแบบเอาไว้บิน fun arcade มากกว่านะ เดี๋ยวดิเฮ้ย อุ้ย sorry ไปถึงเวลาปีน นั่นแหละครับ แล้วก็ เออ แล้วก็เกมนี้ผม ถ้าผมจำได้ผมเล่นมา สองสามร้อยชั่วโมงแล้วมั้งเกมนี้ ผมชอบดีนะ ดี ซี เอส ผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นหรอก เพราะว่า ดี ซี เอส มันแบบว่าเหมือนแบบ hardcore milsim มันแบบว่าคุณต้องรู้จริงอะนั่นเลยคือความสนุกในเกมของมันนะ แต่เกมนี้คุณก็สตาร์ทเครื่องยนต์จุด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  โอเคได้ แล้วก็คุณไม่ต้องมาเปิดแบบว่า eject seat หรือหาอะไร คุณก็โอเคไปบิน take off ได้ละ นั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้เราก็บินไปไปญี่ปุ่นก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าก่อนจะถึงอะ <laughs> สองสองชั่วโมงกว่าถึงอะ แล้วก็โอ้ถือว่า detail ดีนะเกมนี้น่ารักครับผม บินเข้า เอฟ สิบแปด Top Gun ที่จริง แล้วก็ที่จริงอะผมว่าไม่มีอะไรพูดมากเพราะว่าเกมนี้มันก็แบบบินชิวๆแบบ แบบว่าไอ้วันนี้นะกับเพื่อนได้ ที่จริงผมไม่ได้เปิดไอ้วันนี้นะไอ้ name tag ให้เห็นถ้าผมถ้าผมเปิดอะเกมมันจะ lag นิดหน่อยเพราะว่า name tag มันเห็นเป็นแบบร้อยกิโลกันได้นะแบบไกลกันชิบหายเลยอะ แล้วก็เกมนี้ผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนถึงจะสนุกกว่าหรือเล่นกับคนออนไลน์ก็ได้คุณแบบไปบินข้างๆเขาว่าคุณแบบว่าเอ้ยเขาบิน เขาบินเครื่องบินในวันนี้อยู่โบอิงโบอิงอะไรนะโบอิงเจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ เราก็ไปบินอยู่ข้างๆไป escort เขาได้ military aircraft ได้ก็เท่เลย นั่นแหละครับผม ผมก็คิดว่าเราไม่พูดมากดีกว่าผมก็ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าผมก็อัดวิดีโอขี้แตกขี้แตกนะครับผม <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวผม skip part นี้ดีกว่าเราไปถึงนั่นเลยเราไปถึงนั่นแล้วค่อยไปกัน อ่าแล้วก็มาถึง part ที่เราจะมาถึงญี่ปุ่นแล้วก็ประมาณร้อยกิโลก็ประมาณคูณไปก็ประมาณสิบห้า <coughs> สิบห้านาทีสิบสี่นาทีกว่าจะถึงนะ แล้วก็เราก็ดู จี พี เอส เราก็จะมาใกล้ๆถึงแล้วล่ะนั่นแหละ จริงๆเรามาถึงไฟแดงญี่ปุ่นแล้วล่ะแล้วก็ดูใน map ก็นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเราก็บินในมันนี้เอาแต่ว่าต้องเปิดในมันนี้ก่อนแป๊บนึงนะ เปิด HUD นิดหน่อยเพราะว่าใช้กลางคืนอยู่ตอนนี้มันก็ต้องเปิด HUD อยู่แล้ว อืม ผมลืมไปวันนี้ผมปิดไปมันไงนะเพราะว่าผมบินมา stealth <laughs> เฮ้ยผมไม่ใช่ เอฟ ยู สองนะเว้ย ไม่ใช่แต่ผมคือบินอินดี้ครับ ผมคือ เอส แปด ที่สาย stealth ครับ ไป Full Afterburner กันเถอะ โอ้ Afterburner กลางคืนแม่งโคตรสวยเลยกับ เอส แปด ถ้าถ้าผม lag ๆหน่อยก็แปลว่าอ่าเมืองมันโหลดอยู่เพราะว่ามัน มันเอา ทั้งเมืองในเกมมาเป็นแบบว่า accurate ถ้าคุณอยากไปบินแบบว่าไปผ่านบ้านคุณเลยไปชนบ้านคุณคุณก็ไปหาบ้านคุณใน เกมนี้ได้เลยใน Microsoft Flight Sim นะครับผม นั่นแหละคือ Flight Sim มันเอ่อคือ Microsoft Flight Sim คุณไปหาบ้านคุณได้แล้วก็เอ้ยนี่บ้านคุณดีกว่าคุณไปชนแม่งเลยแล้วก็คุณอาจจะเสียชีวิตในในในชีวิตจริงก็ได้คุณ <laughs> ก็นั่นละ มา แต่ว่าญี่ปุ่นก็มืดตึ๊ดตีเลย ผมอ่าผมเหมือนผมพลิกเวลาผิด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 มากเลยตอนตอนเอาไว้พอดีเลย ตอนเอาไว้อัดวิดีโอเลย เพราะผมเล่นเวลาจริงนะ แล้วก็เสียอ่าพอดีละอ่าเอาเวลาญี่ปุ่นมาซะด้วย เวลาเออเอเชีย ไหน เอช เอ็ม ดี อาร์ ไม่ใช่ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่คอไม่สัตว์ ไม่ใช่ volume เปิดไฟหน่อย แล้วก็ไม่ใช่นี้เงียบ โอเค ไฟ ไฟได้จับขึ้น เราเข้าญี่ปุ่นแล้ว อ่าดูเมืองกันสิ แต่เราก็ต้องทำอันนี้ได้ชะลอลง เรามาหกร้อยกิโลต่อชั่วโมงก็มักหนึ่งแล้วล่ะ หกร้อย หกร้อยเก้าสิบสาม knots พูดได้ถูกเอออเมริกาเขาใช้ knots กันเขาไม่ใช่ใช้กิโลต่อชั่วโมงตอนบินกัน ผมก็ไม่รู้ทำทำทำมะเขืออะไรแม่ง ฟุต ฟุต ผมอยู่ แปดพัน ฟุต ฮะ มึงอยู่ แปดพัน ตีนเหรอ เออ นั่นแหละ ถ้าคนไทยแปลผิดนะ อืม autopilot off อยู่ มา โอ้ ญี่ปุ่นถือว่าเป็นเมืองที่เจริญมากนะ แสงสว่างโคตรๆเลยตอน ตอนอะไรมาเนี่ยทำไมไทยไม่มีไฟ เอ้ย สนามบินอีกอันหนึ่งเดี๋ยวตรงนั้นนะ สนามบินอะไรวะนะ จะปิดอะไรมาเนี่ยกัน เพราะผมเข้าเมืองแล้ว ปกติผมแค่จะใช้ อ่า head on display แค่ แค่ตอนอะไรมาเนี่ยใจ ตอนผมบินแบบโซโล่คนเดียว นั่นแหละมีเครื่องบินนะปะกระพริบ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 อย่างนั้นนะเออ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 มันแหลกมันแหลกมันแหลกเพราะอะไรวันนี้ ขอโทษด้วยมันแหลกเพราะอะไรที่เมืองอยู่ เมืองแม่งใหญ่เข้าใจไหมโตเกียว
One one niner decimal seven K six niner.
เบาเครื่องยนต์กัน
Tokyo approach K six niner five thousand
มีใครกันจะลงไหมนอกจากเราเนี่ยอืมไม่มี โอ้เมืองญี่ปุ่นใหญ่มากเลยโตเกียวเราอยู่ในหมอกเหรอเมื่อกี้เนาะมันเห็นเลยมันบินผ่านหมอกเลยเมื่อกี้เนาะมีมีเครื่องบินลงอยู่แต่ว่าเราจะบินเราจะลงตรงรันเวย์หนึ่งหรือสองแล้วแหละไม่ใช่รันเวย์ตรงอยู่ตรงที่อยู่ตรงเกาะผมเคยมาญี่ปุ่นบ่อยแล้วแล้วก็ชอบมันเครื่องบินทุกอันที่ผมมามันจะลงตรงรันเวย์ตรงเกาะทุกที่เลยก็ถือว่าเกาะเอ่อ tactic idea ดีมากนะญี่ปุ่นนะรันเวย์มันอยู่ตรงไหนวะเพราะว่ามันไม่โชว์ตรงอ๋อนั่นเห็นละรันเวย์อยู่ตรงนั้นเองไปจูดตรงนั้นเลยเราต้อง approach angling ดีกว่านี้นะเราสี่ร้อยเก้าสิบน็อต speed เราลดเรื่อยๆอยู่แล้วก็มีเครื่องบินลงอยู่เครื่องบินอันนี้จะพิโรธมากนะถ้าถ้าคุณลงไม่ค่อยดี เออเอออาจจะมึนหัวบางคนอะที่ดูผม เปิดแอร์แบ็กก่อน แล้วก็ลด ลดเครื่องเครื่องยนต์ <laughs> ผมอาจจะแบบลงพิโรธนิดหน่อย ที่จริง เอฟ สิบแปด มันก็ถูกดีไซน์มาเพื่อลงแรงนะใน Navy อ่ะ เลยคือเออ เอา air brake air air brake ขึ้นกัน flap ขึ้นกันดิเฮ้ยมึงจะเอา flap auto ทำไมวะ โอเค มันบอกว่าไฟขาวแต่ว่าเราพยายามลงที่ touch zone สองพันฟุต สองพันฟุต สองพันฟุตออกจากพื้น เอา thrust มาขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นแล้วล่ะแดงจั่วเลยนะ แดงจั่วแปลว่า angling ของเรา approach ไม่ค่อยดี แต่ว่าเราไม่แคร์เพราะเราคือ เอฟ สิบแปด เปิดเกียร์แล้ว เปิดเกียร์แล้ว แต่ว่าเราต้องลงตรง touch zone touch zone คือไอ้สองสองขีด ขาวนั่น อู้ <laughs> ลงแรงมากเลยบอกแค่คำเดียว ปังเลย โอ้ยสิบแปดกูดอ ในจริงๆโดนโดนจ่าด่าแล้วเนี่ย ควายลงอะไรเครื่องบินแรงแบบนั้น aircrew man แบบ กูปวดหัวเลยกูต้องกูต้องกูต้องดูแลที่เกียร์ให้มึงใช่ไหม เรามาถึงแล้วนาริตะสนามบิน เดี๋ยวเราไปสู่ตอนรันเวย์เลย แม่ เกมก็เป็นแบบนี้อ่ะเกมก็ เออ เออ กูมารันเวย์ของใครวะเนี่ย อ๋อผม cross runway อันหนึ่ง เฮ้ยมึงปิดแต่มันนี้ไอ้กูทำไมเนี่ย กูงงอยู่ทำไมบังคับหางเสือหมายถึงเกียร์หน้าไม่ได้ โอเคก็จะแหลกๆนิดหน่อยเฟรมอาจจะ drop ไปถึงสามสิบถึงสี่สิบกว่า เกมผมอะคอมผมอะ beefy นะแต่ว่า โดนเกมเนี่ยก็ก็บางทีก็ไม่ไหวนะ <laughs> กูรู้ กูจะออกจากวันนี้ อีเจอีซีรินั่นแหละคือไปลง ไปเยี่ยง ก็เป็นอะไรนะ ลงนะบอยเองเหรอ อ๋อ นานามาส่งไปรษณีย์เหรอ บริษัทอ่า D ดี เอช แอล มาส่งส่งไปรษณีย์ด้วยความเร็วสูง ไปเราไปจอดกันแล้วก็ไปนี้กันเถอะ เออกูไปเร็วเกินฮะรถน้ำมันมาทำอะไรตรงนี้ฮะ มา let's go อ๋อ อ่าเรามาถึงจอดเงียบ อ่าผมบอกว่า gameplay เมื่อกี้นะสนุกนะครับผมแบบมานั่งเปลี่ยนบรรยากาศเล่นเกมอย่างอื่นบ้างนะครับผม นอกจาก War Thunder ผมก็จะชอบเล่นเกมพวก Milsim พวกเครื่องบินบินอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็นั่นละ แล้วก็อย่าลืมนะครับมากดไลค์และ subscribe นะครับถ้าอยากเห็นผมเล่น Microsoft Flight Sim ต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับถ้าอยากเห็นผมเล่นเครื่องบินอะไรต่อไปนะครับผม แล้วก็อย่าลืม join Discord ผมด้วย อันนี้จะเป็น call สุดท้ายผมจะทำ giveaway นะครับผม ประมาณ หมื่น ก็เลยก็เหลือ เจ็ดสิบ ดอลลาร์แพ็คนะครับผม ลิงก์ก็จะอยู่ตรงใน YouTube ตรงหน้าเพจของผมนะครับ ถ้าอยากจอยมากันนะครับผม เอาแล้วครับผมไม่พูดมากแล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย